ตอนนี้นะยังเช้ามากๆยังไม่ถึงเวลาทานอาหารของคุณแม่นะคะ ทุกคนก็เลยยังแช่อยู่ในน้ำแล้วก็ยังนอนพักผ่อนกันอยู่แบบนี้เลยนะคะเนี่ย
ธรรมจร On Tour ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 7 โมงเช้านะ เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาวธรรมจรนะคะกำลังเดินทางไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ก็คือนะคะวันนี้เราจะมา แนะนำทำตามให้ทุกคนได้ทำตามกันเนาะก็คือแจกสูตรลัดคิวดูหมูเด้งนะคะทำยังไงที่จะไม่ต้องไปต่อคิวนานไปดูน้องหมูเด้งกันนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าสวนสัตว์กันแล้วนะคะ เป็นจุด เก็บเงินค่าตั๋วนะ
มากี่ท่านครับ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่คะที่จองที่พักข้างบนนี่คือต้องจ่ายตรงนี้ด้วยอีกทีไหมหรือว่า
จองที่พักพี่ได้จ่ายไปยังจ๊ะ
จ่ายแล้วค่ะ
จ่ายแล้วมีสลิปใช่ไหมขอดูสลิปหน่อย อ่าโอเค
ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปด้านในของสวนสัตว์กันแล้วนะคะ ทางด้านบนจะเป็นทางขึ้นเขานะคะ เป็นทางชันเล็กน้อยนะ ขับกันอย่างระมัดระวังนะคะ วิวด้านบนสวยมากเลยนะคะ เป็นวิวภูเขานะ ขับเข้ามาด้านในไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเจอรถกอล์ฟ เพราะเรายังอยู่ในเขตของสวนสัตว์อยู่ค่ะ ที่พักของเรานะคะ อยู่ใกล้ๆเขตหุบเสือป่านะคะ เวลากลางคืนเนี่ย จะได้ยินเสียงสัตว์ร้องด้วยนะ วันนี้เราจะพักกันที่ศูนย์ฝึกอบรม JJJ นะคะ อยู่ในเขตสวนสัตว์เลยนะ มาถึงกันแล้วค่ะ สามารถนำรถลงมาจอดด้านล่างได้นะคะ เพื่อนำสัมภาระกางเต็นท์ลงเนาะ จะได้สะดวกง่ายขึ้นค่ะ ขออนุญาตนำของลงก่อนนะคะ วิวของที่พักก็จะประมาณนี้เลยนะ ทางพี่เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเวลาอากาศเย็นๆเนี่ยจะมีหมอกด้วยนะ ขออนุญาตไปกางเต็นท์ก่อนนะคะ วันนี้เรานำเต็นท์ของธรรมจรมาหลายรุ่นเลยนะ รุ่นนี้จะเป็นเต็นท์เบอร์ 9 นะคะ เรากางเต็นท์เสร็จประมาณตอนช่วงเวลาเที่ยงๆนะคะ เราเลยลงมาหา ข้าวกลางวันทานกันเนาะในสวนสัตว์ด้านล่างนะคะ ยังอยู่ในบริเวณสวนสัตว์กันอยู่นะ หลังจากทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็เลยมาเดินเล่นในสวนสัตว์กันนะคะ เดี๋ยวพวกเราเนี่ยคิดว่าน่าจะแวะไปดูน้องหมูเด้งในช่วงบ่ายสักรอบหนึ่งกันนะคะ
วันนี้เรากำลังอยู่บ่อฮิปโปนะคะ เจอน้องฮิปโปโตใหญ่ๆ แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น จ้า นี่ก็ดุกดิกน่ารักนะ
เราเดินเล่นมาจนถึงกรงน้องหมูเด้งนะคะ ประมาณบ่ายสองพอดีนะ น้องหลับค่ะ ดูสิคะ
มารอดูน้องกันนะคะ แต่เรามาถึงปุ๊บบ่ายไปหน่อยเนาะน้องหลับ เลยไม่ค่อยเด้งนะวันนี้ หลับปุ๋ยเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเก็บตกมาดูน้องแต่เช้าอีกทีหนึ่งนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาหาเด้งกันอีกรอบนะอันนี้เด้งหลับอยู่นะคะ เจอคุณแม่ไปก่อน
นอนเดี๋ยววะ
ธรรมจรพาแวะมาชมหมูเด้งกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเต็นท์ที่เรากางทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อตอนช่วงบ่ายนะ ว่าตอนนี้สภาพเป็นยังไงรอดไม่รอดนะคะ เพราะว่านี้เรากางทิ้งไว้กลางฝนกันจริงๆเลย เมื่อสักครู่เราลงไปทานข้าวกันมานะคะ สถานการณ์จริงเลยนะคะตอนนี้ มาดูตามมาเลยค่ะ ทุกคนมาดูนี่แล้ว
วิวสวยมากเลยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ เวลาประมาณเกือบๆ5โมงเย็นนะ ยังมีสายฝนที่โปรยปลายมาอยู่นะคะ เห็นวิวพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะ กลางคืนนะคะ มื้อค่ำของเรานะ ฝนตกปล่อยๆค่ะ แต่ไม่เป็นอุปสรรคเลย เพราะเรา ได้กางหลังคาจั่วของธรรมจรไว้นะคะ กันฝนได้อย่างดีเลยนะ เราก็เลยนั่ง ดินเนอร์กัน ในหลังคาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราตื่นกันตั้งแต่ตี 5:30เลยนะ เพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ แล้วก็จัด station นะสำหรับทำอาหารเช้ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นวิวที่มองออกมาจากในเต็นท์นะคะ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน อากาศยามเช้าค่อนข้างสดชื่นค่ะ มองเห็นวิวทะเลไกลๆนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมมองจากที่พักเลยนะ อยู่ค่อนข้างสูงค่ะที่นี่ เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างหนักนะคะ แต่หลับสบายมากเลย เพราะว่าเต็นท์ธรรมจรของเราเนี่ยกันฝนได้อย่างดีเลยค่ะ ไม่มีน้ำรั่วน้ำซึมเลยนะ
ทำมื้อเช้าค่ะ ทำมื้อเช้าแต่คนนั้นทำไม่เป็นทำไข่ดาวแต่ว่าไม่มีน้ำมันอาจจะติดน้ำมันติดกระทะเลยนะติด
เมื่อเช้านะคะ คุณแม่นันก็มาทำอาหารให้เราทานนะคะ แต่เช้าเลยนะ ขณะนี้เป็นเวลา 7:30นะคะ ตอนนี้สวนสัตว์ยังไม่เปิดนะ แต่ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่ามีคนมาต่อคิวรอเข้าสวนสัตว์เยอะมากเลยเพื่อมาดูน้องหมูเด้งนะคะ ทางเราเนี่ยอยู่ในสวนสัตว์อยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องไปแย่งต่อคิวนะคะ จะเห็นได้จากด้านหน้านะว่าคนรอบกรงน้องหมูเด้งเนี่ยยังน้อยอยู่มากๆเลยนะคะ ทางสวนสัตว์เนี่ยจะเปิดให้คนเข้าชมได้ตอนเวลา 8 โมงนะคะ แต่ของเราพักที่นี่ก็เลยได้อยู่ในสวนสัตว์ตลอดทั้งคืนเลยนะ
สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วนะคะ ตามที่สุดลัดที่เราบอกนะคะ ว่าเราจะมารอดูน้องหมูเด้ง
ใช่แล้วค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้นะ จะเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อเราขึ้นไปนอนข้างบนกันลงมานะคะ นี่เราลงมากันแล้วนะ มาดูเลยตอนนี้น้องหมูเด้งนะคะ ยังหลับอยู่เลยนะ น้องยังทานนมคุณแม่อยู่เลยนะคะ ตอนนี้นะยังเช้ามากๆยังไม่ถึงเวลาทานอาหารของคุณแม่นะคะ ทุกคนก็เลยยังแช่อยู่ในน้ำแล้วก็ยังนอนพักผ่อนกันอยู่แบบนี้เลยนะคะเนี่ย
ไม่ถึง 5 นาทีนะคะ หลังจากสวนสัตว์เปิดให้คนเข้ามานะ รอบๆกรงของน้องหมูเด้งเนี่ยคนเยอะมากเลยนะ น้องก็ยังวิ่งเล่นดุกดิกดุกดิกนะคะ ในช่วงเช้ารอพี่เลี้ยงมาให้อาหารนะคะ น้องหมูเด้งเนี่ยจะตื่นตอนเช้านะคะ เป็นเวลาที่พี่เลี้ยงมาล้างบ่อนะ ปลุกคุณแม่นะคะ น้องก็จะเดินตามคุณแม่ขึ้นมาจากบ่อนะ มาวิ่งเล่น มารอคุณแม่ทานอาหารนะคะ พี่เลี้ยงก็มาแล้วนะคะ มาเอาอาหารมาให้คุณแม่นะ น้องหมูเด้งก็ยังตามมาติดๆเลย ช่วงนี้น้องกำลังหัดทานอาหารแล้วนะคะ พยายามทานให้เหมือนคุณแม่นะ พี่เลี้ยงก็มาอาบน้ำให้น้องนะคะ น้องเดินหนีใหญ่เลยนะ สงสัยวันนี้อารมณ์ไม่จอยนะคะ นอกจากอาบน้ำแล้วพี่เลี้ยงก็จะมาเล่นกับน้องทุกเช้านะคะ ที่เราได้เห็นน้องเด้งๆดุกดิกกันนะ ตารางของน้องหมูเด้งนะคะ 9 โมงถึง 8 โมงเนี่ยน้องจะตื่นนะคะ เพราะล้างบ่ออาบน้ำแล้วก็รอคุณแม่ทานอาหารนะคะ 9 โมงถึง 10 โมงเนี่ยน้องจะเดินโชว์ตัวนะ แล้วก็เตรียมลงน้ำนอนค่ะ 10 โมงถึงเที่ยงครึ่งนะคะ น้องจะนอนในน้ำค่ะ เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ อาจจะขึ้นมาเดินเล่นหรือขึ้นมานอนบนบกนิดหน่อยนะคะ ส่วนเวลาช่วงบ่ายเนี่ย บ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ยน้องจะนอนบนบกยาวๆเลยนะคะ พอถึงเวลาบ่ายโมงครึ่งเนี่ยน้องก็จะกลับลงไปในน้ำนอนในน้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ ในช่วงบ่ายสองนะคะ ถึงบ่ายสองโมงครึ่งเนี่ย จะขึ้นมารอคุณแม่ทานอาหารเย็นนะคะ บนบกอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็หลังจากนี้ก็กินหญ้าเล่นวิ่งเล่น แล้วก็จะนอนยาวๆเลยค่ะ ในเวลากลางคืนนะคะ ประมาณ5ทุ่มถึงเที่ยงคืนเนี่ยจะตื่นมาเล่นน้ำกับแม่อีกรอบหนึ่งนะคะ ตีหนึ่งถึงตีสองเนี่ยน้องก็จะกินนม แล้วก็นอนหลับไปยาวๆเลยค่ะ หลังจากดูน้องหมูเด้งเสร็จนะคะ เราก็เดินเล่นในสวนสัตว์กันอีกเล็กน้อยนะ ใกล้ๆนี้ก็จะมีน้องยีราฟนะคะ แนะนำให้มาช่วงเช้านะคะ ให้อาหารยีราฟเนี่ย เพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยน้องจะอิ่มแล้วน้องจะไม่ค่อยทานอาหารที่เราซื้อไปให้แล้วนะโซนนี้จะเป็นโซนแอฟริกานะคะ จะมีทั้งนกกระจอกเทศ มีน้องยีราฟนะคะ จะอยู่ใกล้ๆนะ กับโซนของฝั่งน้องหมูเด้งนะคะ หรือโซนฮิปโปของเราเนี่ยนะคะพี่เสือตัวใหญ่มาก ไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะ แก๊งจุ้งเหม่งแห่งสวนสัตว์เขาเขียวค่ะ ก็จะเป็นน้องไฮยีน่านะคะ หน้าตาน่ารักนะคะ อยู่ด้วยกันนะ น้องข้างๆน่ารักมากเลยค่ะภารกิจดูน้องหมูเด้งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านใดชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามกันคลิปหน้านะคะ ว่าธรรมจรจะพากันไปเที่ยวไหนอีก หรือว่าจะพาไปแคมปิ้งกันที่ไหนอีกนะคะท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าธรรมจร สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางตามนี้เลยนะคะ